ทางคณะผู้บริหารนะครับภายใต้ท่านชัชชาติก็ทำงานมาครบปีที่สามแล้วใช่ไหมครับก็เจอฤดูฝุ่นไปสามฤดูแล้วเพราะปีนี้เป็นฤดูที่เราได้ทำมาพอสมควรเพื่อที่มาสะท้อนว่าจริงๆแล้วสรุปปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้เต็มที่มันคืออะไรนะครับซึ่งอันหนึ่งก็คืออำนาจที่มันจำกัดอยู่ในกรุงเทพมหานครซึ่งก็เลยทำให้เราออก action สองอันนะครับหนึ่งก็คือการส่งจดหมายไปถึงนายกรัฐมนตรีนะครับว่ามีประเด็นสักสิบข้อนะครับที่ทำให้เราไม่สามารถจัดการฝุ่นได้อย่างเต็มรูปแบบเช่นในกรณีของภาคอุตสาหกรรมก็ยังไม่ได้มีอำนาจที่จะบังคับให้เขาไปติดตั้งเครื่องการตรวจสอบอะไรต่างๆเกี่ยวกับมลพิษนะครับหรือว่าเรื่องยานพาหนะนะครับก็ภายใต้พรบสิ่งแวดล้อมซึ่งกทมเป็นเจ้าพนักงานอยู่เนี่ยก็สามารถตรวจสอบได้แค่เฉพาะรถสี่ล้อถ้ามันเป็นรถหกล้อขึ้นไปมันไปอยู่ภายใต้พรบขนส่งซึ่งเราก็ไม่มีอำนาจในการเข้าไปตรวจควันดำหรืออะไรต่างๆเลยนะครับหรือว่าแค่ภายใต้พรบสิ่งแวดล้อมเราไปตรวจรถ ที่เจอแล้วว่ามันเป็นรถควันดำเนี่ยเราก็ไปติดสติกเกอร์ก็เป็นการหยุดชั่วคราวไม่ใช่หยุดทันทีคือมันมีหลายปัญหาที่มันยังไม่ได้ขึ้นกับกรุงเทพมหานครซึ่งเราก็ยื่นไปทางทางรัฐบาลนะครับแต่พอได้อ่านร่างของกฎหมายพรบอากาศสะอาดก็คิดว่าหลายๆข้อเนี่ยตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการแล้วก็เป็นความหวังมากอย่างเช่นอ่านเกี่ยวกับเรื่องของเป็นเจ้าพนักงานด้านอากาศสะอาดเนี่ยก็เห็นว่ามีอำนาจในการที่จะไปหยุดรถอะไรง่ายๆอย่างเงี้ยก็ก็เพิ่มให้กับเราแล้วหรือว่าภาคของหมวดที่มันเป็นภาคอุตสาหกรรมก็ทำให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นหรือจังหวัดเนี่ยสามารถเข้าไปมีบทบาทมากขึ้นกับภาคอุตสาหกรรมในกรณีซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรายังมีน้อยอยู่นะครับหรือว่ามันมีเรื่องของอันนี้น่าสนใจครับคือ เรื่องของการติดตามที่มีคนร้องเรียนมาซึ่งตอนนี้เราเปิดช่องทาง Traffy Fondue แล้วมีประชาชนแจ้งมาเยอะมากเกี่ยวกับรถควันดำนะครับรถเมล์ควันดำนี่แหละโรงงานอะไรต่างๆแล้วเราไม่ได้มีอำนาจเราส่งไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราก็ไม่สามารถไปบังคับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้รีบตอบเราได้แต่พอมันมีอันนี้มันดูเหมือนว่ามันจะทำให้ทุกหน่วยงานตื่นตัวแล้วก็ถูกกลไกกฎหมายตรงนี้เร่งซึ่งเราก็จะตอบประชาชนได้ได้เร็วขึ้นคือมันมีหลายอย่างที่ก็รู้สึกว่ามันเริ่มเติมเต็มแล้วให้กับกรุงเทพมหานครและอีกอันนึงก็คือที่เราขอยื่นไปเป็นเขตควบคุมมลพิษนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังที่จะเข้ากกวลพอเช็คไปเช็คมาอำนาจก็ไม่ได้ให้เพิ่มขึ้นขนาดนั้นอาจจะมีเรื่องของมาตรฐานที่มันจะทำให้เข้มข้นได้มากขึ้นจาก standard ของประเทศทั่วไปอาจจะไม่ได้เยอะแต่เราทำทุกทางท่านผู้ว่าก็บอกว่าต้องทำทุกทางให้มันได้เข้มข้นมากที่สุดนะครับแต่ถ้าตรงนี้ตอบโจทย์อีกก็อาจจะไม่จำเป็นต้องให้กรุงเทพเป็นเขตควบคุมมลพิษซึ่งหลายคนกังวลว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบเกี่ยวกับเศรษฐกิจเกี่ยวกับสังคมอะไรหรือเปล่านะครับก็เฝ้ารอตรงนี้อยู่อ๋อแล้วก็เรื่องเรื่องมาตรมาตรการทางด้านเศรษฐศาสตร์ผมว่านี้เห็นด้วยอย่างมากนะครับคนจะพูดถึงว่าเมืองหลวงเนี่ยทำไมไม่มี low emission zone สักที ต้นปีหรือปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำ low emission zone แล้วนะครับ แต่เราก็ไปค้นอำนาจที่เราสามารถทำได้ มันก็คือไปเจอพรบบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งถ้าวันไหนฝุ่นมันเกินมาตรฐานก็สามารถประกาศ เช่นห้ามรถบรรทุกเข้า ซึ่งเราทำไปแล้วนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มกราที่ผ่านมา แต่อันเนี้ยมันสามารถทำได้เฉพาะเวลาฝุ่นมันเกิดแล้ว แต่ไม่มีในเชิง prevention ซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเปิดช่องทางให้เราทำในเชิง prevention ได้มากขึ้นนะครับ